สวัสดีครับทุกท่านคลิปนี้ผมจะพาทุกท่านมาชมห้องนะครับที่วิวสวยมากๆนะครับ ที่ชาลีน่าฮิลล์ รีสอร์ทเกาะหลีเป๊ะนะครับห้องประเภทนี้ชื่อห้อง Grand Sea View นะครับ ซึ่ง จะมองเห็นวิวชายหาดพัทยานะครับและก็อีกมุมหนึ่งของหาดพัทยานะครับ รีสอร์ทจะเป็นรีสอร์ทที่อยู่บนเนินนะครับเพราะฉะนั้นจะวิวจะสวยมากนะครับในช่วงเวลาต่างๆน้ำขึ้นน้ำลงก็จะมีผลต่อ วิวตรง หน้ารีสอร์ทด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ไฮไลท์ของห้องประเภทนี้ก็คือวิวนะครับและก็ห้องพักเนี่ยนะครับเป็นเตียงแบบ king size สามารถพักได้สองท่าน นะครับห้องพักกว้างขวางนะครับสะดวกสบายนะครับสะอาดด้วยนะครับเพราะฉะนั้นท่านใดที่มองหาที่พักนะครับพร้อมรถเรือรับส่งนะครับและก็ต้องการห้องพักที่เน้นวิวสวยๆนะครับมีความสงบอยู่ในตัวด้วยนะครับแนะนำให้เลือกห้อง Grand Sea View นี้นะครับที่ชาลีน่าฮิลล์รีสอร์ทนะครับ ผมพาเดินวนดูนะครับในบรรยากาศภายในห้องพักนะครับ แล้วก็นะครับในห้องพักจะมีห้องน้ำนะครับที่ค่อนข้างกว้างเลยทีเดียวนะครับแบ่งโซนชัดเจนนะครับโถส้วมและก็โซนสำหรับเป็นโซนอาบน้ำนะฮะเป็นฝักบัว นะครับห้องน้ำเนี่ยบอกเลยว่ากว้างกว่าที่อื่นๆนะครับสำหรับบนเกาะหลีเป๊ะ เพราะฉะนั้นนะฮะ ท่านใดที่จะต้องการ ห้องพักที่สะอาดนะครับและก็วิวสวย นะครับอยู่ไม่ไกลจากถนนคนเดินนะครับและก็เดินไปยังจุดเช็คอินลงเรือหางยาวตอนไปดำน้ำดูปะการังของเที่ยวสนุกทัวร์ได้สะดวกเนี่ยนะครับแนะนำเป็นห้อง Grand Sea View ที่ชาลีน่าฮิลล์นะครับก็คุ้มแน่นอนนะครับกับค่าเงินที่ท่านควรจ่ายไปนะครับกับบรรยากาศและก็วิวที่ท่านจะได้รับจากรีสอร์ทแห่งนี้นะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมฝากกด Subscribe และกดติดตามช่องทริปหน้าไปแน่ด้วยนะครับ